ตัวเลขเงินในบัญชี ไม่ใช่ความสัมพันธ์เรื่องราวต่างๆที่เข้ามากระทบรุมเร้าเราจากข้างนอก ไม่ใช่เลย แต่เป็นพลังงานภายในตัวคุณค่ะ เพราะว่าโลกข้างนอกนะคะ จะสะท้อนเสมอเลยว่าภายในของคุณนั้นเป็นพลังงานแบบไหน โลกข้างนอกจะสะท้อนสิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณ และถ้าเกิดคุณปล่อยให้โลกข้างนอกเนี่ยมีผลกับพลังงาน มีผลกับการสั่นสะเทือน มีผลกับความคิดความเชื่อของคุณแล้ว แน่นอนค่ะว่าชีวิตของคุณก็จะเป็นไปตามเสียง หรือสิ่งที่ข้างนอกบอกว่าควรจะเป็นอย่างไร แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวตนจริงๆของคุณ การให้ความสำคัญนะคะกับความคิดความเชื่อ หรือระดับพลังงานของตัวคุณจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดค่ะ เพราะไม่ว่าเราจะเผชิญกับความท้าทายแบบไหน ไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตเราจะเป็นยังไง ไม่ว่าคนใกล้ตัวของเราจะเป็นแบบไหน ถ้าพลังงานของคุณดี ถ้า mindset ถ้าการสั่นสะเทือน ถ้าความคิดความเชื่อของคุณเป็นไปในทิศทางที่ดี อยู่ใน vibration ระดับสูงแล้วเนี่ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่ข้างนอกนั่น พลังงานของคุณจะไม่เสียหาย จะไม่เป็นอะไร ไม่มีอะไรสามารถทำร้าย ไม่มีอะไรสามารถเข้ามากระทบกับตัวคุณได้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะยังเป็นมนุษย์นะคะ ยังอยู่ในโลกสามมิติ แน่นอนว่าต้องมีเรื่องราวเข้ามากระทบกระทั่งบ้าง เป็นธรรมดา แต่นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่พวกเราเลือกมาเผชิญ เลือกมามีประสบการณ์ ภายใต้การมีชีวิตบนโลกใบนี้รูปร่างหน้าตาของเราทรัพย์สมบัติต่างๆ รอบๆตัวเราไม่ว่าเราจะมองไปตรงไหน คุณรู้อยู่แล้วว่าพวกนี้คือสิ่งสมมุติไม่ใช่ของจริง สิ่งที่จริงแท้ที่สุดของพวกเรา รอบๆตัวเรารวมถึงภายในตัวเรา รวมถึงสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นอีกมากมาย ล้วนเป็นพลังงานทั้งสิ้น ใส่ใจและดูแลระดับพลังงานของคุณ โลกข้างนอกจะสะท้อนสิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณ จะสะท้อนสิ่งที่อยู่ภายในใจคุณ